บุญคูณลานนะครับเป็นประเพณีของอำเภอจังหารนะครับ ซึ่งทุกภาคส่วน ในส่วนของ ผมนะครับกับน้องตุลนะครับ ตุลธรนะครับขามช่วงผมอาคมเฉลิมแสนนะครับในนามของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดในนามของประธานสภาบัตรคำอำเภอในนามของ ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับซึ่งร่วมทั้งท่านนายกนะครับทั้งแปดตำบล ซึ่งมาดูแลพี่น้องและก็เป็นการ สร้างความสามัคคีเป็นการประเมินนะครับ ประเมิน ประเมินประเมิน ผลงานนะครับประวัติเป็นท้องที่ท้องถิ่นในการมาเหตุงานซอยเหลือพี่น้องนะครับ อบตนะครับสนับสนุนเงินนะครับ หมื่นเจ็ดนะครับในส่วนกลางเทศบาลสนับสนุนเงินหมื่นเก้าทั้งส่วนอบจนะครับสนับสนุนเงินอีกหนึ่งแสนบาทนะครับท่านสสฉลาดคำช่วงนะครับก็มาสนับสนุนเงินอีกส่วนหนึ่งและก็ดูแลพี่น้องแต่ละสุ่มแต่ละสุ่มอีกในส่วนหนึ่งนะครับนั่นคือเป็นความร่วมไม้ร่วมมือของ พี่น้องนะครับชองชาวอำเภอจังหารนอกจากเงินในส่วนนี้ซึ่งถามว่าการจัดงานคุ้มค่าบ่ณมือนี้นะครับถ้าจากเบิ้งซอฟต์พาวเวอร์อีหลีมาเบิ้งจังหารครับอันนี้นี่เกิดการจับจ่ายใส่สอยบ่ตามก็ล้านหนึ่งครับแต่ละมือครับ จัดงานแค่สองมือครับอันนี้ความภูมิใจของชาวอำเภอจังหารโอกาสต่อไปนะครับก็อยากอยากให้ทั้งท่องเที่ยวของจังหวัดนะครับได้มาดูแลและก็มา ซอยสนับสนุนในเรื่องของการท่องเที่ยวและก็เอาบุญคูณลานของอำเภอหารนะครับในการที่จะเป็น เป็นเป็นงานที่มาซอยเหลือสนับสนุนนอกจากที่จะสนับสนุนและก็ดู รักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีเฮายังเป็นการผสมผสานนะครับในเรื่องของวัฒนธรรมนะครับที่มันกำลังเปลี่ยนไปและก็เพื่ออนุรักษ์ไว้นะครับในความเป็นคนอำเภอจังหารเฮาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับจังหารมีหลวงปู่ชุมชายนะครับที่ มีบุญบารมีแล้วก็มาดูแลอำเภอจังหารโดยตลอดตอนนี้ก็ตั้งซุ้มนะครับเป็นซุ้ม ซุ้ม ซุ้มสักการะนะครับรูปเหมือนหลวงปู่นะครับซึ่งเป็นซุ้มปราสาทเขาในส่วนกลางนะครับ พี่น้องนะครับมารวมการร่วมงานกับไปสักการะท่านใดนะครับ ขอบคุณท่านครับ
ก็จะหายไป
ค่ะ
ขอให้เห็นใจพี่น้องชาวตำบล ยางใหญ่ขออนุญาตนะครับเรียนเชิญครับ
เผื่อท่านกำลังแสดงอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
มีสายโทรเข้าเสียคะแนนหยุดไปเลยนะคะ
หยุดเลยหยุดเลยครับ อ่าเพราะนั้นฝากนะครับเอาละครับทุกอย่างคงพร้อมแล้วครับคราวนี้ท่านนายกสุพจน์เดินมาแล้วท่านนายกเทศมนตรี ขันแก้วมาแล้วครับ
ค่ะท่านนายอำเภอจังหารของเรานะคะได้นำทีม
ท่านเพียรทองเฉลิมแสนมาแล้วครับอ้าวเห็นมาแล้วนะครับในขบวนสำคัญนะครับ
ค่ะ ค่ะท่านได้นำทีมท่านผู้มีเกียรติมาสู่บริเวณงานของเราแล้วนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่าน
เห็นแล้วครับ อ้าวมาแล้วครับท่านสสดรฉลาดขามช่วงครับ มานี้มาแล้วครับ น้องนาวก็มาแล้วครับเอกรัฐพลซื่อครับมาแล้วครับขอบคุณครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ และที่สำคัญวันนี้เจ้ามือใหญ่ผู้ใหญ่ที่สุดนะครับที่สนับสนุนประมาณหนึ่งแสนบาทท่านก็มาแล้วนะครับท่านเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์
วันนี้ท่านมาด้วย ท่านประธานในพิธีมาด้วยธีมสีฟ้านะคะ
สสดรฉลาดขามช่วงท่านสสคนใจพวกเราท่านเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์นะครับ
ท่านสจนราพร
สสดรฉลาดขามช่วง ท่าน เสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์นะครับท่านสจ จุลธรขามช่วง ท่านเอกลักษณ์ พลซื่อ ท่านหัวหน้าท่องเที่ยวและกีฬา จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ท่านสจอาคมวันนี้ก็กราบขอบพระคุณท่าน ที่อยู่บนเวทีทุกท่านนะครับถือว่าเป็นมาร่วมในการเป็นประธานพิธีร่วมกับดรฉลาดขามช่วงนะครับสส ร้อยเอ็ดเรานะครับกับผมนายธินกรขันแก้วนายอำเภอจังหารในนามคณะกรรมการจัดงานประเพณีบุญคุณลานอำเภอจังหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ งานบุญคุณลานเป็นข้าวที่หล่อเลี้ยงชีวิตเรามา นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงออกถึงพลังแห่งความร่วมแรงร่วมใจของชุมเพราะชาวอีสานเชื่อว่า แม่พระโพธิ์ศพ มีอำนาจที่สามารถดลบันดาลให้ชาวให้ข้าวเจริญงอกงามนำความอุดมสมบูรณ์ด้วยเหตุนี้ชาวนาจึงมีบูชาแม่พระโพธิ์ศพนั้นในสมัยต่อมานิยมทำกันเมื่อ เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วข้าวเมื่อหรือเมื่อนวดข้าวแล้วเสร็จ จะได้ข้าวเปลือกกองใหญ่กลางลานนวดชาวอีสานเรียกกองข้าวเปลือกใหญ่ว่าบุญคูณลานและจัดทำพิธีทางพราหมณ์ตามประเพณีเพราะถือคติความเชื่อว่าขอขมา จะได้เป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัวให้มีความ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สอง สืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามให้คงอยู่สืบไป และแสดงออกถึงความทางหนึ่งด้วย ในการจัดกิจกรรมการแสดงก็มีกิจกรรมต่างๆในบริเวณงานดังนี้ หนึ่ง การจัดแสดงสินค้า สิบสอง คลอง สิบสี่ การประกวดซุ้มวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง การประกวดทำการประกวดฟ้อนรำประยุกต์ การเดินแบบการกุศล การประกวดกองเสง และการประกวดเพลงสดรฉลาดขามช่วง ท่านนายกเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงษ์นายราชการ ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกท่าน ท่านกำนันคุณครับ
อำเภอ จังหาร ท่าน นายกอบจท่านเกียรติสิทธิ์วยมพงศ์ ท่านสจอาคมเฉลิมแสน ท่านสจตุลธรขามช่วงท่านเอกรัฐคนซื่อ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องชาว ท่านสจหัวหน้านายกเขตสิทธิ์สจอ๋อย นราธรวิริยพงศ์อดีตสจ จังหารตอนนี้เป็นสจธนบุรี ต้องมาด้วยเป็นผู้ควบคุมการแสดงของนายกอบจ พี่น้องที่เครื่องหลายครับ ผมฉลาดขามช่วง ตอนแรกว่าจะโอ้โดนดอกแต่ว่าล่มมาแล้วขึ้นสีเย็นๆจังหน่อย ที่ใช้เวลาจะสองชั่วโมงในการแห่ บอกว่าโดนน้ำแดด นะครับลานอำเภอบุญเข้าจีของดีเมืองบัวชัย คนอยู่ในขบวนไม่เยอะ แต่คนชมเยอะ มาที่จังหารคนอยู่ในขบวนหมดเลยทุกคน ปรบมือพี่น้องชาวจังหารครับ ถือว่ามีความพร้อมเพรียงกันจัดทราบว่าท่านนายก ท้องถิ่น ได้ ได้ท้าทายกันว่าไปอย่างง่ายพวกกัน พลคนยางรอเบิ่งของมู ปรับปรุงเพื่อดีขึ้น ท่านกำนันนิยมกับคณะเอาการเอางานนอกตัวเพื่อเส้นเสียได้ดิ ปีนี้ยามซื้อได้แสนหนึ่งยามซื้อได้เด่น ปีหน้า นะครับให้ทำกำหนดการล่วงหน้า ผมจะได้ประสานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ทททมาทำข่าวนะครับเรามีกระทรวงท่องเที่ยวกีฬาเรายิ่งใหญ่จริงๆขนาดประเด็นเงินการท่องเที่ยวยังใหญ่ขนาดนี้ปีหน้าได้เงินจากการท่องเที่ยวใจใหญ่ขนาดครับพี่น้องครับ เพื่อให้การจัดงานของพี่น้องสจอ๋อยวาก็บอกยังบ่แรง ยังบ่แรงที่ได้ฟ้อนมวนแน่พนว่า ต้องพิจารณาเด้อสักทีบ่ายสามโมงแรง แรงแล้วเปิดแล้วก็ มีมีโต๊ะมีประกวด มีฟ้อนแล้วก็มี มีแสงไฟแสงสีน้ำเมื่อคืนนี่นายกแตนโทรมาไฟงามขนาดเมื่อคืนแต่บุยคน เมื่อคืนมีแต่ไฟ เด้อ อ่ะบ่ได้ทั่วกับสจคมเด้อ นะครับต้องขอบคุณด้วยความจริงใจครับเพื่อให้งานของพี่น้อง ประสบความขอบคุณท่านนายอำเภอขอบคุณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ขอบคุณท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านสำคัญพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าครับ เพื่อให้งานของเราเรียบร้อยดีนะครับขอเปิดงานประเพณีบุญคุณลานของอำเภอจังหารประจำปีสองห้าหกเจ็ดณ วันนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะและเพื่อให้งานของเรานะคะได้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ดในครั้งนี้ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะเดี๋ยวเราจะช่วยกันส่งสัญญาณให้กับท่านประธานนะคะ เดี๋ยวเราจะขอนับพร้อมกันค่ะ ห้า สี่
สอง
หนึ่งค่ะ
หนึ่ง โอ้สุดยอดครับพลังครับ ผู้ทรงพลังครับผู้ทรงพลัง ท่านเสกสิทธิ์ไว้นิยมพงศ์ครับเชิญครับเชิญครับ
ขณะนี้ สัญญาของการเปิดงานประเพณีบุญคุณลานนะคะของอำเภอจังหารของเราได้เริ่มต้นขึ้นแล้วณบัดนี้ค่ะ
และในโอกาสนี้ ท่านสสดอกละ ห้าพัน บาทครับ
รวมเป็น หกหมื่น บาทด้วยกันนะคะ
ครับในโอกาสนี้ขอเชิญตัวแทนจากผักแว่นครับรับมอบเงินจากท่านสจตุลธรครับขบวนละ ห้าพัน บาทครับ ผักแว่นครับเชิญครับตัวแทนผักแว่นท่านนายกท่านกำนันอยู่ไหมครับ ต่อไปม่วงลาดครับต่อไปม่วงลาด ต่อไปดงสิงห์นะครับต่อไปนะครับ ต่อไปจังหารนะครับ เชิญครับจังหาร ครับ ต่อไป ยางใหญ่นะครับนี่คือสนับสนุนขบวนละ ห้าพัน บาทจากท่านสสดรฉลาดขามช่วงสจตุลธรขามช่วงสจอาคมเฉลิมแสนครับ
รวมเป็นเงินที่ท่านสนับสนุนขามช่วง ท่านสจตุลธรขามช่วงท่านอาคมเฉลิมแสนครับ
ค่ะ
และขอเสียงปรบมือให้ท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ฉลาดขามช่วงตุลธรขามช่วง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะได้รับมอบเงินจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดหนึ่งแสนบาทค่ะ จากท่านนายกเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์นะคะพร้อมทีมงานของท่านค่ะ
และจะขออนุญาตเรียนเชิญคุณพ่อพ่อเมืองอำเภอจังหารของพวกเราท่านธินกรขันแก้วรับมอบเงินหนึ่งแสนบาทจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดท่านเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์และท่านสจณราพรไวยนิยมพงศ์ครับ และจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านเสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์ได้พบปะกับพี่น้องสักครู่
ใส่เวลาสั้นๆครับอากาศมันร้อน ในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ดีใจครับได้มีโอกาสมาเป็นส่วนหนึ่งของจัดการจัดงานประเพณี บุญคูณลานของอำเภอจังหารซึ่งเขาจัดกันเป็นประจำอยู่ทุกปีเป็นบุญเดือนสามนะครับพี่น้องครับใส่คำว่าสนับสนุนผมเป็นจะเป็นผู้แทนตอนนี้มาเป็นนายกอบจ ซอยแม่ซอยแม่บ้านผมนี่ครับเป็นสจอยู่จังหารเฮาตอนนี้เลยขอโตไปซอยงาน กราบเรียนสิครับว่าพวกผมเองในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยที่พากันซอยกันเหตุการณ์เหตุงานโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทำงานกันกับไอ้ไอ้ใหญ่ผมนี่ครับท่านสสฉลาดขามช่วงตอนนี้การทำงานของเขาทำงานโดยความสามัคคีกันใส่คำว่าเกือบเพื่อเพียบพอโอกาสให้ท่านสสฉลาดขามช่วงเป็นรัฐมนตรีท่านแหละครับตบมือท่านสสฉลาดขามช่วงครับให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงมีความสนุกสนานกับบุญคูณลานประจำปีของเขาครับกราบสวัสดีครับสวัสดีครับ
และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับจะขออนุญาต
ถีอนายกเศรษฐา ผู้เตี้ยๆเนี่ยละ ที่พยายามพี่น้อง ที่ไปทุกอำเภออำเภอเขาบ่ได้ได้วันไปทุกบ้านเขาบ่ได้คือบ่ไปวันม่วงลาดเนี่ยไปบ่ได้ดอก ปฏิมาวันที่สองมีนาคม จุดแรกที่มาฝายร้อยเอ็ด เพราะน้ำท่วมทั้งหลาย นะครับผู้ใดได้ขึ้นน้ำท่วมแล้วยกมือขึ้น เอ่อบ่ได้มือนั่นละพระถามโอ ไอ้สองเรื่องเงินไผ่แรง น้ำท่วม พวกฝายร้อยเอ็ดเป็นยังน้ำเจ้าน้ำท่วมเช็คแล้วหน้าพี่น้องจังหารอยู่พุ่นวัด หน้าดงสิงห์ม่วงลาดอยู่ฟังที่วัดคุณ ไปถามเงินเขาก็ยากเขาบอกว่าน้ำจ้อยเขาเจ้าเขาเก็บภาษีก่อนท่านนายกที่ว่าน้ำท่วมบ้านเดียวก่อน บ้าน บ่ไปฟังกาฬสินธุ์น่ะ อ่าท่าเยี่ยมเพราะพนังขาดฟังนั่นท่วมบัด บริเวณหน้าหน้าใต้กาฬสินธุ์บ่มี
ท่านพ่อเมืองอำเภอจังหารครับท่านธนกรครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านอีกสักครั้งหนึ่งมีผู้
ค่ะและในลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านประธานในพิธีเทศบาลตำบลจังหารนะคะ เตรียมตัวเลยค่ะเชิญค่ะจาก
ขอบพระคุณท่าน เสกสิทธิ์วณียมพงศ์ครับสนับสนุนงบประมาณหนึ่งแสนบาทครับต่อไปเทศบาลตำบลจังหารครับ
ในส่วนของเทศบาลทุกเทศบาลนะคะสนับสนุนด้วยงบประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เทศบาลตำบลดงสิงห์ค่ะต่อเลยนะคะ
เทศบาลอาคมเฉลิมแสนครับ
ตามด้วยเทศบาลตำบลผักแว่นค่ะ
สุพจน์สิริแว่นครับ รัตนพงศ์สิวิแว่นครับ
และต่อด้วยเทศบาลตำบลดินดำค่ะ ในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลนะคะสนับสนุน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลม่วงลาดค่ะ หมื่นเจ็ดกับรอที่กันจ้า นะคะค่ะและในช่วงนี้นะคะเราก็จะขออนุญาตนะคะ เรียน
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ในลำดับต่อไปนั้นเป็นขบวนที่เข้ามาใหม่ครับ เป็นขบวนที่เข้ามาใหม่ นะครับน่าจะเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับจะเป็นคงคงจะเป็นขบวนของนะครับตำบลจังหารครับตำบลจังหาร ตำบลจังหารของพวกเรานั้น เป็นตำบลที่ถือว่าเป็นตำบลหลักนะครับ ที่เป็นเจ้าของพื้นที่ท่านบุญโฮมคำจังหาร นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลจังหารนะครับ เป็นผู้นำท้องถิ่นครับ ส่วนกำนันท้องถิ่นของพวกเราท่านพนมศักดิ์แย้มโกสุมครับกำนันตำบลจังหารสององค์กรร่วมไม้ร่วมมือประสานกัน ทำให้เป็นขบวนที่มีความสดสวยที่มีความอลังการที่มีความงดงามนะครับต้องขอบคุณนำท้องที่ของพวกเรานะครับที่ถือว่าเป็นหัวใจหลักนะครับ ที่มีการประสานกับผู้นำท้องที่ทางท้องถิ่นของพวกเราทั้งสองส่วนนะครับได้มีการประสานกันทำให้เกิดบุญนี้ขึ้นมานะครับขององค์กรของพวกเราทั้งท้องที่และท้องถิ่นครับต้องขอบคุณนะครับคู่นะครับข้อมูลคุณหมอแก้วจะได้นำเรียนว่าขบวนของพี่น้องชาวตำบลจังหารของพวกเรานะครับ
ครับผมว่า มาอยู่มาอยู่มาอยู่เดี๋ยวถามมาอยู่
เป็น ขบวนรองสุดท้ายนะครับรอง
วงบุญแสงค่ะ
ผ่านพุ่มครับ
โอ้เอาไปตะเผืองเนาะเขาเนี่ยเนาะเดี๋ยวดำเหรอ
แย้มโกสุมนายยุทธชัยแย้มโกสุม
โอ้ เขาหน้าปังตัวเนี่ย
ขบวนเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ครับ
<laughs> เขาหน้าปังตัวนี่ไหม
แย้มโกสุมค่ะ
โอ้
ขบวนบุพชาติหลวงปู่สมชายจิตตวิริโยครับ
โหโหโห โห
ค่ะและตามด้วยนางหาค่ะ
เขาหน้าปังเขาหน้าปัง
นางสาวสิริพรอุ่นจังหา
อ้าวมาหมานครับแต่วันนี้เนี่ย
นางสาวแสงจิตศรีอาภรณ์และนางสาวปฐมภา
หามยังล่ะ ฮะ
ขบวน
มา
หามยังล่ะ
เทนันค่ะ
ขบวนพระแม่โพธิ์ศพครับ
หามยังล่ะ อันนั้นน่ะบังพุทธบังพุทธนั่นน่ะโอ้
พระแม่โพธิ์ศพนะคะ
โอ
นางสาว้กาลเทวี
น่ามักตัวเนี่ย โอ้ย
ขบวนที่เป็นขบวนข้าวตอกดอกไม้ครับทำอะไรข้าว
โอ้ ย
ทำอะไรข้าวดอก
โอ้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 
เข้ามาในบริเวณงานของเราแล้วนะคะ
ปาโต หามยังล่ะหามยังกันน่ะ
นางรุจิราอินแกค่ะ
หามยัง
ผู้ถือพานข้าวตอกนางมลดีมหาราช
แล้วก็ของผู้บริหารของพวกเราครับนางสงกรานต์ครับ
นางสิงห์ทองอัมพรสวัสดิ์ค่ะ
ขบวนรถวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงครับ
นางบุริยงศรีงามเมืองค่ะ
ขบวนผลผลิตจากข้าวหรือฉัตรข้าวครับ
นายชินกรมันทลานายจักริดใจหนิตนายปริญญาผู้ถือป้ายนะคะนางพรณภาศรีดาเลิศค่ะ
และบุญบั้งไฟครับ
มาถึงพอดีนะคะผู้ถือป้ายนางสาวสิรินภา
รศักดิ์ศรีสรศักดิ์ศรีไตเชิญครับเชิญทุกขบวนเชิญทุกตำบล นะครับเราจะร่วมพิธีเปิดทันทีนะครับ เราจะร่วมพิธีเปิดทันทีครับ
ฟ้อนแม่ฟ้อนแม่
คณะกรรมการนะครับก็จะให้คะแนนในช่วงนี้
ฟ้อนได้ไหมล่ะเหรอ ฟ้อนได้ไหมล่ะเว้ย ฟ้อนได้ไหมล่ะเหรอ วัดดีกับฟ้อนร้อนเฮา
ป้า
<laughs> เออ
ตำบลบาง
เออ
เป็นบุญเดือนสิบเอ็ดนะคะ
ฟ้อนฟ้อนฟ้อนตัวบุญเอากับไปเออนั่น
ตำบลบาฝาของพวกเราครับท่านบรรจงค้อนคำนะครับแล้วก็ ท่านกำนันประภา
จำบายก็มูแต่กังหมไหม
นั่งอุดรครับตอนนี้ก็กำลังนำ
ห้วยควายห้ากับมาตัวนี่
ขบวนของพี่น้องชาวตำบลปาฝาเข้ามาสู่ที่ตั้งเพื่อร่วมในพิธีเปิดแล้วครับขออนุญาตเชิญพี่น้องทุกขบวนครับเรียนเชิญครับ
โอ้ควายห้ากับมาตัวนี่ ควายห้ากับมาตัวนี่ อ้าวควายห้ามา
คณะกรรมการให้คะแนนนะครับท่านจะให้คะแนนเราจะมี
โอ้ ควายห้ากับมาตัวนี่ โอ้ย ก็ว่าไล่เรามีดไหม
เพื่อ
ออกจากนั้นไม่มีดไหม
ถือว่าเป็นการประกาศศักดิ์ศรีของพี่น้องชาวตำบล
โอ้ ยบ่ออกควายไปละ
ด้วยในพิธีเปิดและที่ใหญ่ของพวกเราครับ
อ้าว ควายห้าตัวนี้ก็มาไหมนี่
ขณะนี้ได้ส สดรฉลาดขามช่วง
ไอ้ควายหาตัวนี้มาไหมได้
ท่านสสเขตสองนะครับพรรคเพื่อไทยนะครับท่านได้เดินทางมาถึงตั้งแต่เช้า
ไอ้ ไอ้ควายหาเหรอเอออย่าอ่อนไว้
และมาให้กำลังใจพี่น้องแล้วนะครับ มาเราจะร่วมพิธีเปิดทันทีนะครับขออนุญาตเชิญ
โอ้ ยพระเจ้าบ่มีบ่ฟันอยู่เนี่ยพระเจ้าไหม
เข้าสถานที่
เออ
เข้าจุดเลยครับเข้าจุดเลยครับประจำจุดเลยครับ
ไปไปไป
ประจำจุดนะครับประจำจุดเลยนะครับใช้เวลาไม่นานครับเราจะร่วมในพิธีเปิด
ตอนนี้นะคะขบวนของปาฝานะคะประกอบด้วยนะคะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
พระเจ้าก็บอกนะคุ้มนะพระเจ้า
ส่วนป้องกันนะคะ
เจ้ เจ้
ตำบลปาฝาและประภาแม่อุดรนะคะผู้ถือป้ายองค์การบริหารส่วนตำบลปาฝาได้แก่สอบชัยอาทิตย์และนางสาวสุพรรษาสว่างบุญค่ะ แต่ขบวนฟ้อนทำไมมาก่อนครับผู้ถือป้าย
ขบวนฟ้อนเป็นของอำเภอจังหารอยู่ครับน่าจะเป็นอำเภอจังหาร
ยังไม่หมดนะคะ
จังหารยาวครับยาวครับ
ยังไม่ฟ้อนเหรอคะ จะเรียกว่าปิดปิดท้ายแล้วเปิดขบวนใหม่คือปาฝาแล้วยังจังหารอยู่นะคะอาจารย์คะ ตอนนี้นะคะการบริการแข่งขันเนี่ยน่าจะเข้มข้นมากๆนะคะเพราะดูจากชุดแล้วก็ ลีลาการไล่รำไม่ธรรมดาเลยนะคะค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเราจะได้รับชมกันนะคะตอนนี้ความจ๋าเริ่มเดินหน้านะคะเชื้อสายของเราเริ่มเคลื่อนเข้ามาแล้ว ต้องประสานผู้ที่ผู้ที่ประกวดฟ้อนรำประยุกต์นะคะให้ประสานซาวของเวทีกลางนะคะในช่วงนี้เลยนะคะ
ทุกตำบลครับ ขออนุญาตเชิญทุกตำบลเข้าประจำที่ครับ ผู้ถือป้ายผู้ถือธง และขบวนทุกขบวนของทุกตำบลครับขออนุญาตเชิญครับ ขบวนสุดท้ายมาแล้วครับและก็เราจะนี้ขบวนสุดท้ายของพี่น้องชาวตำบลปาฝาโดยท่านนายกบรรจงรอดคำนะครับนำขบวนของตำบลปาฝาเข้าสู่บริเวณพิธีเรียบร้อยแล้ว นะครับในขณะนี้คณะกรรมการก็กำลังเป็นผู้ดูแลเรื่องขนมคะแนนต่างๆเพื่อที่จะนะครับให้คะแนนในการจัดริ้วขบวนต่างๆในตอนนี้แล้วครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ
มีเขาชี้ได้อาจารย์ มีเขาชี้ได้
ขออนุญาตเรียนเชิญทุกขบวนทุกตำบลในเวลานี้ครับ
โอ้
เชิญครับเราจะร่วมในพิธีเปิดครับ และที่สำคัญตอนนี้นะครับสสเรศเขตสองพรรคเพื่อไทยตอนนี้ได้เข้ามาในบริเวณ
ระวังหลุมระวังหลุม
ขอได้เชิญทุกริ้วขบวนนะครับเรียนเชิญครับ
โอ้เดี๋ยวสุดท้ายหมู่หักเด้อเนาะ
และในนี้นะคะเราก็รับสิทธิ์จากโรงเรียนอนุบาลจังหารนะคะ
ได้บุญหลายก็หมู่เด้อเนาะบัดนี้ โอ้ ได้ขนมกับต้มพร้อมเด้อนี่
ในการนำของท่าน สุรวุฒิทุ่งทองนะคะ ท่านเป็นผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบโรงเรียน
ประธานในพิธีจะเดินทางมาถึงบริเวณพิธี นะครับพวกเราจะสั่นเคารพประธานนะครับบรรเลงเพลงมหาฤกษ์หนึ่งจบนะครับประธานนั่งประจำที่จากนั้นก็จะเรียนเชิญท่านประธานนะครับได้ขึ้นบนเวทีแล้วก็ จะเรียนเชิญนะครับประธานในการจัดงานพ่อเมืองอำเภอจังหารของพวกเราได้กล่าวรายงานนะครับซึ่งผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นต่างๆก็จะไปยืนอยู่ด้านหลังนะครับ และจากนั้นก็จะเป็นการมอบนะครับเงินสนับสนุนรับมอบเงินสนับสนุนการจัดงานจากส่วนราชการต่างๆนะครับ เสร็จแล้วท่านประธานในพิธีก็จะมอบประกาศนียบัตรผู้สนับสนุนการจัดงานเรียงตามลำดับดังต่อไปนี้ครับ หนึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดสองตำบลจังหารเทศบาลตำบลจังหารสามเทศบาลตำบลหนองสิงห์สี่เทศบาลตำบลปากแว่นห้าเทศบาลตำบลดินดำหกองค์การบริหารส่วนตำบลวงลาดเจ็ดองค์การบริหารส่วนตำบลยางใหญ่